การที่เราได้สวดมนต์เป็นบุญกุศลเป็นบารมีที่เราต้องทำทุกวัน สวดมนต์ เป็นพื้นฐานแห่งการทำความดีไม่ต้องลงทุนอะไรไม่ต้องเสียเงินเสียทอง คือว่ามีความศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา มีศรัทธาเป็นพื้นฐานเบื้องต้นเนี่ยทำให้เรา ได้บุญได้กุศลได้บารมี บารมีเนี่ยเราต้องทำเองต้องสร้างขึ้นมา ถ้าเราไม่สร้างขึ้นมาไม่บำเพ็ญกระทำขึ้นมาเราก็ไม่ได้ ไม่ได้สติไม่ได้สมาธิไม่ได้ปัญญาไม่ได้ศีล ศีลนี่เป็นพื้นฐาน เราไม่ต้องเอาเงินมาซื้อเลยศีลนี้ต้องสมาทานวิรัติเองเอาตนเองเป็นพยานแต่ตนเอง ถ้าเราเอาเป็นพยานแต่ตนเองเราก็เชื่อใจมั่นว่าเรามีศีล มีศีลมี ศีลสมาธิมีปัญญาศีลเป็นพื้นฐานของ สติสมาธิปัญญาสติถ้าเรามีสติมากยิ่งดี สติมากทำให้เรามี ความระแวดระวังไม่ให้ อกุศลเกิดในจิตใจเราเนี่ย ถ้าอกุศลเกิดในจิตใจมากมันก็ไหลไปตามโลกตามวัฏฏะสงสาร ไปมัวเมาในสิ่งต่างๆ แต่ถ้าเรามีสติมีปัญญาไม่มอมเมาเราก็จะเป็นผู้ที่ขวนขวาย ในการสวดมนต์ในการแผ่เมตตา ในการอนุโมทนาบุญในการอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ย การโมทนาบุญอย่างน้อยเราได้ครึ่งหนึ่งผู้ที่ได้บวช อย่างน้อยเราไม่ได้บวชในชาตินี้เราโมทนาได้อุปถากครูบาอาจารย์ได้ดูแลครูบาอาจารย์เราก็ได้ครึ่งหนึ่ง อย่างน้อยเราได้กลายเป็นผ้าขาวผ้าเหลืองครึ่งหนึ่ง ในการอนุโมทนาถ้าเราทำ เต็มที่มันก็ได้เต็มร้อยเลย ได้เต็มร้อยถึงว่าบั้นปลายชีวิตเราไม่อยากสู้ทางโลกเราเบื่อทางโลกแล้วก็มาบวชมาทิ้ง เหมือนพุทธเจ้าเนี่ยท่านทิ้งหมด ทิ้ง โลกียทรัพย์ภายนอก ท่านทิ้งหมดท่านไม่เอาท่านหาอริยทรัพย์ภายใน ศรัทธาศีลหิริโอตตัปปะพาหุสัจจะจาคะปัญญานี่ท่านแสวงหา อริยทรัพย์ภายใน ถ้ามีอริยทรัพย์ภายใน ภายนอกมันไม่ยั่งยืน เรารู้นะแต่พอเราละไม่ได้ แต่เราก็พยายาม ละพยายามเพิกถอนออกจากจิตใจ ราคะโทสะโมหะ แต่เราต้องบริโภค ทรัพย์สมบัติที่เราอยู่นี้ ทรัพย์ภายนอกแต่ใช้ให้เป็นคุณเป็นประโยชน์มันก็เป็นคุณนะ ใช้เป็นโทษก็โทษมหันต์นะทำให้ตกนรกหมกไหม ไปซื้อมาเส้นต่างๆเหมือน ลูกเศรษฐีสมัยก่อน รวยมากไม่รู้จะทำอะไรมีเงินมาก ลูกเศรษฐีลูกล้านทอง ก็ซื้อผู้หญิงมาบำรุงบำเรอเจ้าของ ไปผิดลูกผิด ผัวผิดเมียเขา เอาไปมา ทำให้บ้านแตกแสกแหลกขาด ทำบาปกรรมหนักมากก็ตกในนรกลึกมาก หลุมลึกมาก ได้พูดแต่กุศลโส พูดทีละคำ พูดว่าต่อไปนี้เราจะ เมื่อก่อนเราเป็นคนไม่ดีไปทำร้ายไปหลอกลวงผู้หญิง หลอกลวงผัวเมียของมาเขามาปรนเปรอตัวเอง บาปกรรมที่เราได้ทำถึงได้ตกนรก คนก็บอกว่า นี่ความทุกข์ของนรกนี่หาที่สุดทรมานมาก ทรมานจนหาที่เปรียบปานไม่ได้ คนที่สามโอ้เมื่อไหร่เราจะหมดกรรมหมดวิบากเสียที เราจะได้ออกจากหลุมนรกนี้ คนที่สี่ก็บอกว่า ถ้าเราเกิดมาเป็นคนเราจะสร้างคุณงามความดีจะได้สวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญอ่อนน้อมถ่อมตนนี้ เพราะว่าเราทุกข์ทรมานมากเหลือเกินนะ สัตว์นรกสี่ตนนะก็ร้องออกมาด้วยความนะท่านสำนึกได้ สำนึกได้พูดเห็นได้เลยละคำทีละคน ฉะนั้น การที่การสร้างบุญบารมีในการสร้าง ทานศีลเนกขัมมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขาบารมี10นี่ ใครๆก็อยากสร้าง แต่สร้างได้มากขนาดไหนบางคนก็ติดแต่การให้ทาน บางคนก็ติดแต่ กุศลคือความฉลาดแต่ไม่เพียรสร้างบารมีมันก็ไม่ได้ มันก็อยู่ได้ไม่นานนะกุศลก็อยู่ได้ไม่นานอยู่แต่ความสุขเพื่อโอ้อวดเพื่อ ชมตัวเองคนอื่นชมแค่นั้น มันติดในโลกอยู่ ติดในโลกกระทำออกจากโลกไม่ได้ พอออกจากโลกไม่ได้มันก็ทุกข์อ่ะ มันก็แสวงหา ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นก็ทุกข์ แต่เราเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่เที่ยงแท้แน่นอน เราจะไปพึ่งคนอื่นไม่ได้ ต้องพึ่งด้วยความศรัทธาที่เรามีศรัทธาในพระพุทธเจ้า ศรัทธาในพระอริยเจ้าศรัทธาในพระปัจเจกพุทธเจ้านี่ ที่พุทธท่านมี พละอินทรีย์ห้า มี ศีลสมาธิมั่นคง ท่านสามารถชำระ กิเลสออกจากจิตออกจากใจ พอจิตใจท่านไม่มีกิเลสมานะตัณหาทิฏฐิมานะมันก็เบา เบาก็สบายก็พ้นจากโลก แต่ให้เราได้กราบได้ไหว้พระอริยเจ้าทั้งหลาย มีพุทธเจ้าพระปัจเจกพระโพธิสัตว์ทั้งหลาย พระอริยเจ้าทั้งหลายนะ ถ้าเป็นพระ สงฆ์สาวกก็พระโกฏัญญานี้พระสงฆ์รูปแรกในพุทธศาสนานี้พระโคดม อยู่ของพระโคดมมีพระ นั่นนะ พระโกณฑัญญะเป็นพระภิกษุรูปแรกในศาสนานี้ พระสงฆ์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เกิดพร้อมวันมาฆบูชาที่จะถึงวันที่ 5 กรกฎาคมนี้ วัน อาสาฬหบูชาพระสงฆ์เกิดขึ้น พระสงฆ์ เกิดขึ้นในวันที่เข้าพรรษา วันเข้าพรรษาของญาติโยม วันอาสาฬหบูชา พระพุทธ พระธรรมพระสงฆ์มันก็เกิดขึ้นในจิตของพุทธเจ้า ในของโลก เป็นพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ มีครบหมด มีพระเจ้าก็แสวงหา วันที่ท่านได้ตรัสรู้เป็นวัน วิสาขบูชา ที่ได้เอาพระธรรมคำสั่งสอนมาเผยแผ่ พอเผยแผ่ให้พระ โกณฑัญญะพระปัญจวัคคีย์ทั้งห้าได้สดับรับฟัง พระสงฆ์ก็เกิดขึ้น เป็นสงฆ์ที่เกิดขึ้นในศาสนานี้ ในวันอาสาฬหบูชา พระธรรมกับพระสงฆ์มันแยกกันไม่ได้ พอพระสงฆ์มันต้องมีธรรม ธรรมวินัยเป็นคู่ ชีวิตคู่บ่มี เหมือนตาสองข้างนี่ต้องมีคู่กัน จะมีข้างเดียวก็มองไม่ชัด ต้องมีสองข้างถึงมองชัด ฉะนั้นพระธรรมวินัยจะขาดอะไรหนึ่งไปไม่ได้ พระศาสนานี้ยังมี สิ่งที่เราต้องศึกษาต้องเรียนรู้อีกเยอะ เรียนรู้เพื่อจะชำระกิเลสออกจากจิต เรียนรู้ธรรมะในคำสั่งสอนพระพุทธเจ้า อริยสัจสี่เอ่ย พละห้าสี่ห้าเอ่ย โพชฌงค์เจ็ดเอ่ย สิ่งนี้เราต้องเรียนรู้ มรรคมีองค์แปดเอ่ย อวิชชาเอ่ย ปฏิจจสมุปบาทนี้ สิ่งไหนที่เราทำให้เราได้เวียน ได้ วนเวียนเกิดไปในโลกนี้ เราต้องเรียนรู้ วนเวียนว่ายตายเกิด เพราะวิชานี้ ไอ้วิชาความมืดบอด เหมือนที่พูดไปแล้วเมื่อกี้ว่า จิตดั้งเดิมของเราเป็นจิตประภัสสร เหมือนน้ำที่ใสๆที่ตั้งอยู่ เอาสีนั้นสีนี้เติมเข้าไปเหมือนภพชาติที่เจอคนดี ก็ดี ถ้าเจอคนไม่ดีก็เอาสีดำลงไป เอาสีแดง สีเหลือง สีขาว สีอะไรต่างๆ ลงเข้าไปมันก็ปนทั้งสีต่างๆ เป็นอวิชชาคือความมืดบอด จิตของคนก็เหมือนกันนะ มืดบอดด้วยความหลง ด้วยอวิชชาเป็นพื้นฐานอวิชชาถ้ามี สังขาร สังขารให้มีนามมีรูป สังขารคือการปรุงแต่ง อวิชชาเป็นพื้นฐานก่อน อวิชชาจะมีสังขาร สังขารมีการปรุงแต่ง ปรุงแต่งเสร็จก็มีรูป มีนาม รูปคือว่าร่างกายเราเนี่ย นามคือว่าจิตนะ มันจิตอยู่นั้น รูปนาม มีอายตนะรูปนามก็มีอายตนะตาหูจมูกลิ้นกาย ใจ มีอายตนะอายตนะก็มีผัสสะ ผัสสะการกระทบ ผัสสะก็มีเวทนา เวทนาสุขทุกข์เฉยๆ ก็ติดในสุขทุกข์เฉยๆ เวทนาก็มีตัณหา ตัณหาก็มีอุปทาน อุปทานก็มีภพ ภพ เจอกัน ภพกันภพก็มีชาติการเกิด ชาติก็มีชรา ชรามรณะทุกข์โสกปริทเทวะปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้น นั่นแหละเป็นทุกข์นะพระเจ้า พูดตรงๆไป มาถึงก็มาอวิชชาอีกรอบนะวนไปวนมานี่คนเราก็กินธาตุดินน้ำลมไฟ กินธาตุดั้งเดิมของเรานี่กินวนไปวนมาเหมือนงูกินหาง วนไปวนมาหาที่จบที่สิ้นไม่ได้ หาที่อิ่มที่พอไม่ได้มันก็ทุกข์ทรมานไปงั้น อวิชชาทำให้สังขารสังขารมีนามมีรูป นามรูปมีอายตนะ อายตนะมี อายตนะมีผัสสะผัสสะมีเวทนาเวทนามีตัณหาตัณหามีอุปทานอุปทานมีภพมีชาติชรามรณะทุกข์ เราต้องเรียนรู้ปฏิจจสมุปบาทที่พระพุทธเจ้าได้ สั่งสอนให้เราได้รู้พุทธเจ้าตรัสรู้ปฏิจจสมุปบาท ตรัสรู้อริยสัจสี่ตรัสรู้มรรคมีองค์แปด เลยท่านประกาศพรหมจรรย์พรหมจรรย์ที่พระพุทธเจ้าประกาศ ให้เราได้รับรู้รับทราบกันการพรหมจรรย์คือว่าการออกจาก กาม คือขวดดับกาม ทำให้เรากามมากมีกามพอจำกัดหรือว่ากามให้เบาบางแล้วก็ หมดไป กามราคะ แม้แต่ทรัพย์สินเงินทองก็ว่าก็กามอย่างหนึ่ง อย่างที่เราใช้นะ แต่กามอย่างเวทนาก็มี กามอย่างละเอียดติดในฌานในสมาธิในรายการแบบละเอียด ฉะนั้นเราต้องมีปัญญาความสว่าง สว่าง ให้เห็นใน อดีตชาติเห็นปัจจุบันชาติอนาคตชาตินะ พุทธเจ้าท่านเห็นได้3อย่างท่านถึงออกจากโลกได้ บุพเพสานุสติญาณญาณอย่างรู้ภพชาติเจ้าของ ท่านรู้ว่าภพชาติเจ้าของเป็นอะไรมั่ง บุพเพสานุสติญาณตุตูปปาตญาณคือญาณอย่างรู้ภพชาติคนที่เวียนว่ายแต่เกิดที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพัน เคยเป็นผัวเป็นเมียกันเป็นพี่เป็นน้องเป็นพ่อเป็นแม่ เป็นอัครสาวกเป็นต่างๆท่านรู้หมด ตุตูปปาตญาณ อาสวะขยญาณคือว่าญาณสุดท้ายทำอาสวะทำให้กิเลสสันดานให้หมดสิ้นไปจากจิต สันดาน นั่นนะ มีตามนางตัณหานางราคานางอรดีมาล่อท่านก็ไม่ไป ท่านเห็น จากจิตท่าน นางตัณหา หามาตันเลย นางราคาเรียกว่ามีราคาเท่าไหร่ นางอารดี ความยินดี ความยินดีในสิ่งต่างๆ มันอยู่ที่จิตเรานะ ถ้าเราชำระออกเราก็จะเบาบางจากพวกนี้ จากราคะโทสะโมหะ ตัวที่เราทำให้เราตกจมไปหลายภพหลายชาติหลายกฎหลายกัปหลายกัลป์ หาที่จุดที่สิ้นของวัฏฏะวนไม่ได้ ฉะนั้นเราพยายามทำภพชาติให้น้อย หรือว่าผมให้ทำภพชาติให้ลดลงไปเรื่อยๆ เราก็จะได้มีเป้าหมาย มีความหลุดพ้น มีความเห็นแจ้งเห็นจริงในกองสังขาร เห็นแจ้งเห็นจริงในยสัสสี เห็นแจ้งเห็นจริงในการเวียนว่ายตายเกิด เราจะเบื่อหน่าย คลายกำหนัด ภพชาติเราก็จะเหลือน้อย เราเหลือไม่กี่ชาติเราก็จะหมด แล้วแต่กำลังบารมีที่เราได้สร้างได้กระทำ ฉะนั้นเราก็เพียรพยายามสร้างให้เกิดขึ้นในปัจจุบัน ปัจจุบันดี อนาคตก็ดี ฉะนั้นเราทำปัจจุบันให้มีบุญกุศลคุณงามความดี มีการพิจารณาการภาวนาสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญ สวดพุทโธธัมโมสังโฆ ไปในใจ ขณะที่เราหลับ หลับตายไปพุทโธธัมโมสังโฆ พุทธเจ้ายังคุ้มครอง นะโมพุทธายะก็ได้ ยะถาพุทโมนะก็ได้ แล้วแต่ ฉะนั้นเราพยายามมีพุทโธธัมโมสังโฆน้อมแผ่บุญกุศลที่เราได้กระทำ แผ่ให้บิดามารดาหมู่ญาติทั้งหลาย หากท่านทั้งหลายเหล่านั้นมีความทุกข์อยู่ ก็ขอให้พ้นคลายเสียจากความทุกข์นั้น ถ้าหากมีความสุขดีอยู่แล้ว ก็ขอให้มีความสุขยิ่งๆ ขึ้นไปตลอดกาลนาน บุญกุศลที่เราท่านทั้งหลายได้พร้อมเพรียงกันมา สวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญอ่อนน้อมถ่อมตน จงเป็นภาวะเดชะเป็นปัจจัยให้เราทั้งหลาย เป็นผู้ตั้งมั่นในบุญกุศลคุณงามความดี เป็นผู้ที่คิดสิ่งใดถูกต้องถูกจริงถูกตาม ขอผลนั้นจงสำเร็จ จงเป็นผู้ได้มนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ นิพพานสมบัติ ได้ซึ่งอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ